แต่ย่านความเร็วมันรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นตามความต้องการเลยประมาณนั้นตอบโจทย์ตัวเอง ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรประมาณนี้ครับโอเคครับ
คือสิ่งที่ผมทำไปให้จริงๆก็ตั้งใจอย่างนั้น เพราะว่านุ่มมากกว่านั้นมันขับไม่ได้รถปิกอัพเนี่ยควรเราจะไปคุยกันเรื่องนุ่มเนี่ยพอนุ่มสุดท้าย รถนุ่มมากๆมันขับไม่ได้หรอกGRS อะตอนนี้มาที่ Shock Point ได้เลยเราผมว่าผมเคลียร์ได้เคลียร์ feeling มันได้ น่าจะถึงเกิน 90% แล้ว
แบบคันนี้คือรถในฝันเลยครับสำหรับ New REVO GRS เนาะจัดสเต็ป หล่อพร้อมลุยเต็มระบบบอกเลยว่าคือรถในฝันเลยครับ แบบนี้หล่อมาก พี่ๆลองรับชมหล่อไม่หล่อครับ ก่อนไปเจาะรายละเอียดให้ดูรอบคันก่อนเลยครับ หล่อมาก New REVO GRS จัดสเต็ปยก 2 นิ้วครับ วันนี้รายละเอียดลำนี้เยอะมากเลยครับ หล่อมากครับลำนี้มาไกลจากขอนแก่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดคร่าวๆก่อนเนาะมาพูดถึงพื้นฐานช่วงล่างคร่าวๆของ New REVO GRS นะครับ มันจะแตกต่างจาก REVO ตัวเก่าตรงที่เหมือนเป็นรถ มันเป็นรถที่ขยาย track มาจากโรงงาน ซึ่ง การขยาย track เนี่ย ถ้าเกิดย้อนไปในอเมริกาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเรื่องชุด kit ขยาย track อะครับ มันจะเป็นเรื่องปกติในอเมริกาเป็นชุดแต่งสำหรับกระบะเนาะ แต่วันนี้ครับ รถแต่งมาจากโรงงานใช้คำว่าแต่งมาจากโรงงานเลยครับ มีการขยาย track มาจากโรงงาน ปีกนกกว้างขึ้น แล้วก็มีการย้ายตำแหน่งโช้คมาไว้ด้านนอกคัสซีและ wide body มาหล่อมากเลยครับ สุดตารางสำหรับกระบะของ Toyota เนาะในแพลตฟอร์ม REVO ครับผมคร่าวๆพอโช้คมันย้ายมาอยู่นอกคัสซีอะครับ อย่างที่บอกก็คือมันจะช่วยในเรื่องการ weight transfer ได้ดีขึ้น หมายถึงว่ามันจะช่วยในเรื่อง feeling ได้ดีกว่าเดิมครับ รถสามารถเก็บรอยต่อถนนได้ค่อนข้างนุ่มนวลในขณะที่อาการ roll อาการโค้งของรถนะครับน้อยลง REVO GRS เดิมๆกับ REVO ตัวปกติเดิมๆครับ REVO GRS เนี่ยมันจะสูงกว่า REVO ตัวปกติอยู่ประมาณนิ้วครึ่งเนาะแต่เจ้าลำนี้มาจัดสเต็ปยก 2 นิ้ว เทียบกับ REVO ตัวปกติครับจะยกขึ้นมาประมาณ 3 นิ้วครึ่งเลย รายละเอียดคร่าวๆคันนี้ทำอะไรบ้างบอกเลยครับว่าสุดสุดตารางเลยใช้คำว่าหล่อพร้อมลุยอีกหนึ่งลำ เริ่มจากโช้คก่อนเนาะใช้โช้ค Profender OEM 2.5 ปรับ two way หน้าหลังลูกสูบโช้ค 60 มิล และสามารถปรับได้ two way คือสามารถปรับ bump ได้ที่กระบอก sub tank แล้วก็สามารถปรับ rebound ได้ที่แกนโช้คก็ถือว่าเป็นโช้คสเต็ปสุดและคันนี้ยกจากรถเดิมๆขึ้นไปอีกประมาณ 2 นิ้ว เราเลยมีการเปลี่ยนปีกนกบน เพื่อให้มุมตั้งศูนย์ลงศูนย์ครับ อย่างคันนี้ตั้งศูนย์เสร็จนะครับ มุม camber ก็ลงศูนย์ปกติคือได้ค่าศูนย์เลย ส่วนมุม caster บอกเลยครับว่าเพียงพอต่อการใช้งาน อยากเหตุผลในการเปลี่ยนปีกนกบนนะครับ อย่างที่เราบอกไปหลาย ๆ คลิปไม่ได้ช่วยเรื่องนุ่มแข็งเนาะจะช่วยในเรื่องของมุมตั้งศูนย์ให้เป็นปกติในกรณีรถที่ยกขึ้นครับ แล้วก็มีใส่ชุด drop เพลาขับเรียบร้อยแล้วเผื่อพี่เขาไปลุย เพราะเรามีการเพิ่มช่วงยืดให้เพียงพอต่อการใช้งานเนาะเพื่อไม่ให้เพลาขับขัดเวลาไปลุยหนักๆครับคันนี้เบ็ดเสร็จครับเราจะจบช่วงยืดอยู่ประมาณ 8 เซนครับอย่างที่เราบอกว่ารถนะครับขับดีไม่ดีไม่ได้มีแค่ช่วงยุบเนาะต้องคำนึงถึงช่วงยืดด้วยอย่างคันนี้ช่วงยืด 8 เซนมุมเพลาขับไม่งัด ตั้งศูนย์ลงศูนย์อันนี้เป็นสูตรตามสเต็ป Choke Point เลยครับในส่วนของเรื่องล้อเนาะคันนี้เลือกเป็นล้อ Evo Cross Dakar Zero แท้นะครับย้ำว่าล้อแท้ Make in Italy แท้ๆเลยครับผมก็ใครอยากได้ล้อ Evo Cross Dakar Zero แท้ Shock Point รับจบนะ รับสั่งรับ pre-order สั่งมาได้ครับผม รัดกับยางตัวสุดตารางนี่ครับ คันนี้ไม่ได้ใช้ 265 นะ จัดเป็น 285 70 17 เลยครับ ใหญ่ ๆ เน้น ๆ เลย BF KO3 บอกเลยครับว่าอธิบายง่ายๆ ขอสั้น ๆ เลยว่า BF KO3 ครับ ขับหลังถนนดีกว่า KO2 ชัดเจน เงียบกว่านุ่มกว่าแค่นี้พอครับผม อันนี้ยางใหญ่แต่ด้วยพื้นฐานของปีกนกที่ ยื่นออกมาเนาะทำให้ไม่ติดเต้ารับ body ตอนแรกเราคิดว่าคันนี้จะต้องตัดเต้ารับ body สรุปว่า 285 ไม่ต้องตัดเต้ารับ body ครับผม แต่ก็ต้องมีการปาดซุ้มเนี่ย ซุ้มตรงนี้บ้างนิดหน่อยครับ แล้วก็มันจะมีต้องถอดชิ้นหน้าชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นพลาสติกชิ้นหน้ารถ มันจะล้อไปโดนนะครับ เพราะว่ายางมันค่อนข้าง oversize ขึ้น ล้อยางยกทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าเทียบกับรีโวตัวปกตินะ คันนี้จะสูงกว่ารถปกติคร่าวๆประมาณ 5-6 นิ้วเลย เบนมีไอเดียว่าถ้าเกิดใครที่มีรีโวตัวปกติเนาะอยากสูงเยอะๆแบบช่วงยืดเพียงพอขับได้ดีแหละ แนะนำว่าเดี๋ยวเราเบิกช่วงล่างตัวนี้ครับมาเปลี่ยนรีโวตัวปกติเนาะมันก็สามารถยกขึ้นได้แบบนี้แล้วหล่อจริงครับลำนี้ แต่ส่วนเรื่อง feeling เนี่ยเบนจะไม่ขอพูดถึงเนาะจะให้พี่เจ้าของรถเป็นคนรีวิว นี่ครับพี่เจ้าของรถใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลองโทรไปถามเขาว่าเป็นไงบ้างครับผม
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่เบนครับ
ครับผมครับ
รถเป็นไงบ้างลืมโทรถามเลย
ในย่านความเร็วในย่านความเร็วมันรู้สึกว่ามันโอเคขึ้น
อ๋อ
แล้วก็แต่ว่า ในย่านปกติที่80 60 80อะไรประมาณเนี้ยก็ feeling คล้ายๆเดิม
เพื่อความเร็วต่ำถ้าพี่อยากให้มันนุ่มลงอีกอะไรเงี้ยครับพี่ก็ปรับเบอร์ลงมาก็ได้ครับผม
ครับ ครับ อืมอืมครับผมถ้าสมมุติว่าผมปรับในย่านความเร็วต่ำมันก็นุ่มขึ้นแต่ว่าความเร็วสูงก็อาจจะไม่แน่นเหมือนกับเหมือนเดิมเหมือนกับก่อนปรับอะไรอย่างนี้
อืม เหมือนตอนนี้พูดง่ายๆมันจะไม่แน่นเหมือนตอนนี้ใช่ก็คือสรุปคือ
เออ
feeling ตอนนี้คือความเร็วต่ำก็ประมาณเดิมแต่ในช่วงความเร็วสูงดีดีขึ้นประมาณอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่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 มันแน่นอ่ะมันแน่นเวลาเรา
อืม
พลิกแซงอย่างเงี้ยครับ มันก็นิ่งดีอะนิ่งดี ตามความต้องการเลย ประมาณนั้นตอบโจทย์ตัวเอง ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรประมาณนี้ครับโอเคครับ
ครับผม แล้วเรื่องความหล่อเป็นไงบ้างพี่
บอกก็ สมดุลสมดุลมาก
ผมว่าโคตรหล่อเลยรถพี่อะแบบลงตัวมากเลยครับผม
สมดุลมากโอเค หน้าแบบพอดีอ่ะพอดีมากเลย พอดีมากๆชื่นชมในรายละเอียดแบบครับผมโอเคมาก happy มากครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเรียนครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับนี่ครับตามที่พี่เขาบอกเลยครับว่าตอบโจทย์สิ่งที่เขาอยากได้เนาะเราก็ happy ก็แต่ความนุ่มนวลอ่ะมันก็ในความรู้สึกพี่เขาคือมันประมาณเดิมแต่ สิ่งที่พี่เขาอยากได้คือช่วงความเร็วสูงมันก็นิ่งขึ้นนะครับอันเนี้ย ที่ SHOCK POINT ก็คือเราอย่างที่เราบอกว่าชอบ feeling ไหนอยากได้อะไรครับเราปรับเซตแบบเฉพาะคันก็มาคุยรายละเอียดกันเนาะเดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์ลุงโตเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็นกับเจ้า REVO GRS เนาะครับ
ตอนแรกอะ เวลาก่อนที่เราจะทำรถสักคันหนึ่งเนี่ย เราต้องลอง standard นะ แต่ standard GRS เนี่ยที่ผมลอง มันก็จะเห็นชัดอยู่อย่างหนึ่งว่า feeling เดิมๆให้มาค่อนข้างดีแล้ว ดีโช้คก็เป็น monotube แล้ว การที่จะทำให้ feeling ไป กิน หรือดีกว่าโช้คเดิมคำว่าเหนือกินหรือเหนือกว่าโช้คเดิมเนี่ยเป็นเรื่องยากไอ้รถคันนี้ก็เลยเอาโช้คตัว Tune Series ของ Profender ตัว 2.5 เนี่ยยัดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ปรับค่ามัน ให้มันได้อะไรที่โช้คมันทำได้มากที่สุดโดยอยู่ในโจทย์ที่เขาให้มาโจทย์เขาคือคันนี้เขาขับไม่เร็วเขาต้องการนุ่มแต่นุ่มเนี่ยผมลงให้ได้แค่นุ่มแค่ไหนนุ่มแค่รถไม่โค้งยังมี handling ที่ดีเสร็จแล้วมันจะไปได้อะไรอันนั้นเจ้าของรถเป็นคนตอบแล้วเจ้าของรถจะบอกว่าไม่จริงๆอ่ะไม่ได้นุ่มกว่าเดิม แต่ที่เห็นชัดเลยคือในความเร็วกลางๆถึงสูงเนี่ย นิ่งกว่าเดิมชัดเจนคือสิ่งที่ผมทำไปให้จริงๆก็ตั้งใจอย่างนั้น เพราะว่านุ่มมากกว่านั้นมันขับไม่ได้รถปิกอัพเนี่ยควรเราจะไปคุยกันเรื่องนุ่มเนี่ยพอนุ่มสุดท้าย รถนุ่มมากๆมันขับไม่ได้หรอกขับไม่สบายที่ร้านเนี่ยเวลาผมลองรถเนี่ยผม จะรู้โจทย์ว่าเฮ้ยนุ่มขับเป็นยังไง นิ่งนิ่งแค่นี้เป็นยังไงแล้วควรจะเลือกแบบไหนเจ้าผมเป็นคน setting อะนะผมก็ต้องตัดสินใจไปให้เขา ส่วนเขาก็เอาไปลองเองสุดท้ายเจ้าของรถอะเดี๋ยวก็จะรู้จริงๆว่าตรงไหนขับดีที่สุดGRS อะตอนนี้มาที่ Shock Point ได้เลย ผมว่า ผมเคลียร์ได้เคลียร์ feeling มันได้ น่าจะถึงเกิน 90% แล้ว ครับผมใครอยากได้ GRS ที่ feeling เหนือกว่ารถเดิม มาได้เลยครับ
ก็ส่งงานสุดหล่ออีกหนึ่งลำใครที่จะตกแต่ง REVO GRS ตอนนี้กล้าพูดเลยครับว่า SHOCK POINT รับจบเพราะอย่างรถเดิมเรา test มาค่อนข้างหนักหน่วงมาก ดีเยี่ยมครับผม อยู่อย่างรถเดิมครับเรา test มาค่อนข้างหนักหน่วงมากแต่ถ้าใครพร้อมจะแต่ง SHOCK POINT พร้อมรับจบครับตั้งแต่ล้อยางจนถึงช่วงล่างครับอยากได้ทรงไหนเข้ามาคุยกับเราครับก็ส่งงานสุดหล่ออีกหนึ่งลำครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ